นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
รู้จักอาจารย์เกลได้ยังไงครับ
ตรงนี้เราติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะมาลองสักดู
มีพี่คนหนึ่งแนะนำค่ะ แล้วก็เราก็เลยแบบเริ่มติดตามเพจอาจารย์จนกระทั่งว่าเรารู้สึกว่าเชื่อมั่นแล้วเราก็เลยมาสักค่ะ
รู้จักอาจารย์เกลโดยเพจคนราศีพิจิกมา พี่เกิดราศีพฤศจิกาอะไรเงี้ยเดือนพฤศจิกา
คำว่าสักลายมือเศรษฐีเราคิดว่าสักลายมือเศรษฐีคืออะไร
ในความคิดผมนะก็คงประมาณแบบว่าเหมือนเราสักยันหนุนดวงยันห้าแถวอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบลักษณะที่เสริมบุญบารมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ทำให้แบบมั่งคั่งร่ำรวยอะไรอย่างนี้
ตอนแรกเราไม่รู้จักสักลายมือเนาะก็คิดว่าเหมือนการดูดวงผ่านลายมือหรือลายเส้นของมือเราอะค่ะก็ถ้าเส้นไหนเราไม่มีอาจจะต้องแบบเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ที่แรกไม่เชื่อเลยครับ 100% นะครับเรื่องนี้ผมไม่100%แต่ว่าก็ทำสักไปอะไรไปตามแฟนแต่ว่ามันก็เริ่ม เห็นผลว่าในทางเป็นในทางที่ดีขึ้น
ตลอดชีวิตพี่มาพี่ก็มีแต่อุปสรรคพี่ว่ามันน่าจะเปลี่ยนให้เราดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมอะ
ชุดแรกสัก 2,999 บาทค่ะ ผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์เราได้ยอด 300,000 กว่าบาท รวมๆแล้วว่า 700,000 กว่า เราก็เลยมาสักชุดใหญ่กับพี่เกล
คือกลับไปหลังจากสักตอน9 โมงเช้าเนี่ยกลับไปเราก็ถูกหวยเลย ซึ่งในวันนั้นอะคือถูกทั้งถูก3 รอบอะค่ะ พูดเลยว่า3 รอบแบบเกินที่คาดหวังไว้ค่ะ
ถูกหวย3 รอบ
3 รอบค่ะ
ธุรกิจพี่อะคือมันจะมีขาดทุนตลอดอะไรเงี้ยหลังจากสักไปแล้วพี่ทำตามที่อาจารย์เกลให้ปฏิบัติโอเคคือมีกำไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เรามาเห็นผลชัดเจนตอนที่เป็นสักชุดใหญ่ Diamond VIP ครับชุดเต็มหลังจากที่สักเสร็จแล้วก็กลับบ้านคือจะกลับบ้านเดินทางกลับบ้านที่ชลบุรีอย่างแฟนพี่เนี่ยเขามีอาการแบบเหมือนเขาปวดหัวปวดตาแล้วเขามีลักษณะเหมือนองค์ลงอะครับเขาพูดน้ำเสียงอะไรเปลี่ยนเลยนะครับบนรถนะพี่ขับรถอยู่ พอเขาเป็นเนี่ยพี่ก็จอดเลยแล้วเขาก็บอกมาแค่3 เลขบอกมา3 เลขตรงๆเลยนะบอกให้ซื้อก็ผลก็ออกรอบมันได้มา170,000นะครับ
จากคนไม่เชื่อหลักวิทยาศาสตร์จ๋าถ้าพิสูจน์ไม่ได้จะไม่เชื่อจนกระทั่งตอนนี้ห้องพระที่บ้านจัดเองหมดเลยค่ะ
พี่เชื่อมั่นในอาจารย์เกลเลยนะเหมือนแกทำให้ชีวิตพี่ดีขึ้นน่ะคนเราคือตั้งใจมาที่เนี่ยต้องมีศรัทธากับแกละ คือมีความเชื่อว่าทำแล้วฉันจะต้องดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ลบหลู่อะไรเลยนะคือถ้าเราเชื่อแล้วทำตามที่แกปฏิบัติพี่ว่าเห็นผลแน่นอนนะ
สามารถติดตามอาจารย์ได้ที่ Facebook IG TikTok YouTube นะคะ หรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @gail24 มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ